ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเกี่ยวกับล้อแท็กนะครับ ล้อแท็กยางของ WPL หรือ MN มันใส่กันได้ครับสองสเกลนี้ ใช้ล้อแบบนี้ได้ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูครับว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่ผมลองมาวิ่งมาแล้วแหละ แต่เดี๋ยวจะให้ดูก่อน มันมีปัญหาอยู่ครับ ไอ้ล้อตัวเนี้ย เท่าที่ผมไปลองวิ่งดูนะ มันใช้งานธรรมดาได้ วิ่งสวยๆ พื้นเรียบๆ ธรรมดาไปอะวิ่งได้อยู่ แต่ถ้าไปปีนเนิน หรือว่าปีนอะไรนิดหน่อยเนี่ย แท็กมันจะรูด ทำไมถึงรูด เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ มันเหมาะสำหรับตั้งโชว์ไอ้ล้อชุดเนี้ย ล้อแท็กยางเนี่ย เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแป๊บนึง อ่านี่ครับ แกะออกมาแล้ว ไอ้ชุดเนี้ยมันจะมีบูท บูทที่รองล้อตรงนี้ด้วย ผมไว้สำหรับสวมตรงนี้ สวมที่เบ้าล้อที่รถนะครับ เพื่อกันไม่ให้ตัวแท็กเนี่ยหมุนแบบนี้ แต่เราต้องหยอดกาวร้อนนะครับ หยอดกาวร้อนหยอด หยอดเพื่อล็อกไอ้บูทตัวเนี้ยให้อยู่กับที่ เพราะว่าถ้าเราขันเข้าไปเฉยๆเนี่ย ไอ้บูทตัวเนี้ยมันจะหมุนได้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย หมุนได้หมด ทั้ง MN และ WPL หมุนได้หมดเลย อันนี้ผมหยอดกาวไว้นะครับ แต่ก็ใช้ได้ชั่วคราวอะไม่แข็งแรง เดี๋ยวจะให้ดูอีกข้างหนึ่ง ไอ้ข้างนู้นอะหลุดไปแล้ว ข้างขวา นี่ครับ ถ้าหลุดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่เลย หมุนขึ้นมานี่เลย เวลาเราวิ่ง ขนาดพื้นที่เรียบๆอ่ะ มันยังหมุนอย่างนี้เลยเนี่ย มันจะหมุนกลับด้านขึ้นมาเงี้ย แล้วมันก็จะวิ่งไม่ได้ละ นี่นะครับ ล้อกะโหลกกะลาของแท้ เหมือนจะลุยได้นะ แต่ล้อเดิมดีกว่าครับ ล้อยางอะ ประมาณนี้เนี่ย ข้างหลังไม่หลุดครับ เนี่ยมันจะกัน ไอ้บูทตัวกี้เนี่ย มันจะกันไม่ให้แท็กหมุน แต่ถ้าบูทที่ยึดกาวไว้หลุดก็คือหมุนแบบข้างหน้าเนี่ย เนี่ยครับบูทตัวเนี้ย ถ้ามันหลุดขึ้นมาก็คือหมุนรอบเลย แล้วล้อมันไม่มีน้ำหนักด้วยล้อมันเบา แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอ้แท็กยางอันเนี้ยมันไม่สามารถตั้งความตึงได้ ตั้งความตึงของแท็กเนี่ยไม่สามารถตั้งได้ แล้วมันหย่อนมากเลยครับ หย่อน ไม่เท่าไหร่ แล้วแถมตัวสเตอร์ ดูครับสเตอร์ที่มันขับ แท็กยางเนี่ย มันทำฟันมาห่างมาก เนี่ยครับ ฟันที่มันไปเกี่ยวกับแท็กยางเนี่ย แล้วก็ที่แท็กยางมันทำร่องไว้ห่างเกิน เวลาเราปีนปุ๊บ ร่องที่มันห่างเนี่ย และตื้นด้วย หน่อยเดียวเอง มันจะทำให้แท็ก ลูด ไอตัวเกาะเนี่ย ตัวสเตอร์เนี่ยลูด จะเป็นประมาณเนี้ย แล้วมันก็จะลูดปึ๊ดปึ๊ด ทำให้ไต่ไม่ขึ้นครับ ซึ่งใช้งานจริงไม่ได้เลย ขอบอก เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปครับ ตอนท้าย จริงๆแล้วผมจะทำคลิปรีวิวตอนวิ่งให้ดู แต่ดูแล้วไม่รีวิวดีกว่า ไม่ work เดี๋ยวใส่ล้อ ใส่ล้อ ใส่ล้อตัวนี้ครับ วิ่งรีวิว ล้อเดิมมีเยอะแล้ว ไอ้ล้ออ้วนๆของมันอ่ะ เดี๋ยวใส่ล้อ WPL ดีกว่า ผมว่ามันเข้ากันดีนะ ส่วนอันนี้ ใช้ได้อย่างเดียวคือจอดโชว์ครับ ลุยจริงๆไม่ได้ วิ่งลุยหน่อยเดียวเองฉีกแล้วเนี่ย จะขึ้นเนินยังขึ้นไม่ได้เลยครับ ไอตัวเนี้ย ถ้ามันทำให้สามารถตั้งความตึงแท็กได้มันก็จะพอไปได้อยู่ครับ แต่นี่มันทำมาตายตัวเลยตั้งไม่ได้เลย แล้วก็หย่อนอีก แล้วก็สเตอร์ขับก็ห่าง จบครับ ตัวนี้ อย่าได้หามาใช้เชียว ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปตอนที่ผมไปลองวิ่งดู ในคลิปจะรู้เลยครับว่าเป็นไง ไปได้ไม่ไกลครับ โค้งเดียวนั้นเอง จอดเลย ไปครับไปดูคลิปกัน อือหือ หาเอ้ย แท็กกู หลุดหมดเลย เราจะรีวิวได้ไหมเนี่ย บักฮา โค้งแรกก็จอดเลย ไม่ต้องไปกันแล้ว ครับหลังจากที่ดูคลิปไปก็ตามในคลิปเลยครับ วิ่งขนาดวิ่ง ทางดินธรรมดายังไปไม่ค่อยได้เลยครับ แล้วจะให้ไปลุยทางขี้โคลนเหรอ ทางขี้โคลนถึงจะมีหิมะก็ไปไม่ได้ครับ ทางขี้โคลนทางหิมะอะไรไม่ต้องพูดถึงเลย พื้นที่ธรรมดายังไปแทบไม่ได้เลยครับ ไม่ไหวครับชุดนี้ ครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมี MN คันนี้เนี่ยแต่ใส่ล้อชุดนี้วิ่ง รีวิวสวยๆให้ดูกันครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ